คลิปนี้พาชม งานก่อสร้าง เขื่อนยักษ์ว่าที่แชมป์โลกในซินเจียงของประเทศจีน มูลค่าการก่อสร้างสูงถึงกว่า สี่หมื่น ล้านบาทสำนักข่าวซินหัวของทางการจีน รายงานข่าว ความคืบหน้า งานก่อสร้างโครงการควบคุมน้ำต้าสือเสียในเขตปกครองตนเอง ซินเจียงอุยกูร์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของจีน ซึ่งเริ่มดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่เมื่อพฤศจิกายน สองพันสิบเก้า และจะมีความสูงมากที่สุดถึง สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร บริษัทไชน่า เก๋อโจป้า กรุ๊ป หรือ ซี จี จี ซี ดำเนินงานก่อสร้างโครงการดังกล่าว บริเวณตอนบนของแม่น้ำอาเคอร์ซู่ในซินเจียง และคาดว่าโครงการแห่งนี้จะกลายเป็นเขื่อนที่มีความสูงมากที่สุดในโลก เมื่อก่อสร้างเสร็จสิ้น โดยเป็นการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน มูลค่า แปดพันเก้าร้อยเก้า ล้านหยวน หรือราว สี่หมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท โครงการควบคุม ซึ่งจะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ล้าน ลูกบาศก์เมตร โครงการควบคุมน้ำอเนกประสงค์แห่งใหม่นี้ ใช้ระยะเวลาก่อสร้างนานราว แปด ปีครึ่ง และจะมีการติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าพลังน้ำขนาด เจ็ดแสนห้าหมื่น กิโลวัตต์ ซึ่งมีกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปี สำหรับ ซี จี จี ซี ชนะการประมูลโครงการอนุรักษ์น้ำขนาดใหญ่ที่สุดของแม่น้ำทาริม โดยข้อตกลงกำหนดให้ดูแลการดำเนินงานของโครงการหลังจากก่อสร้างเสร็จเป็นเวลาอีก สี่สิบ ปี ซี จี จี ซี ถือเป็นบริษัทในเครือบริษัทวิศวกรรมพลังงานแห่งประเทศจีน และเป็นผู้ก่อสร้างหลักของโครงการเขื่อนสามผา อันโด่งดังในประเทศจีนมาแล้ว